เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่านมัดมัดไอ้ มัดเชือกขึ้นเก้าอี้เลยเป็นคุณพ่อที่นั่ง เก้าอี้ก็เลยล้มนะล้ม ว่าศีรษะท่านไปฟาดพื้นคล้ายๆว่ายืนอาจจะถึงจังหวะยืนถึงจังหวะมันล้มยังไงไม่รู้ ศีรษะท่านฟาดพื้น แต่นั้นก็ไปรักษาอาการดีขึ้นท่านก็ไปเผยแผ่ที่ต่างประเทศที่ประเทศอินเดียที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นธรรมทูตสายต่างประเทศปีหกสิบท่านปวดศีรษะไปตรวจก็พบว่าเลือดเลือดคั่งในสมองผ่านไปสี่ปี ผ่าตัดเดือนเดียวผ่าสี่ครั้ง ท่านยังมีชีวิตรอดกลับมาถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เป็นทั้งอดีตเจ้าวาดทั้งหลวงพ่อเจ้าวาดหลวงพ่อดรมหาบาลบวชมาตั้งแต่เป็นสามเณร ตั้งแต่อายุสิบสองปี ได้เป็นสามเณรอายุสิบสองปีบวช ได้ไปเรียนธรรมห้าประโยคตอนเป็นสามเณร จากนั้นก็ไป เข้ากรรมฐานไปฝึกกรรมฐาน กับครูบาอาจารย์ทั้งหลวงปู่ชาด้วย ทั้งหลวงพ่อทองใบวัดลาดหลวงภูยะอุ่ม ท่านก็ไปฝึกกรรมฐาน เป็นครูบาอาจารย์รูปหนึ่งที่ไม่ไม่เคยสึกขาลาเพศ ตอนนี้ท่านอายุเจ็ดสิบสามปี พรรษาก็ห้า ห้าสิบสามพรรษา พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน องค์ที่เป็นอดีตเจ้าวาดที่สร้างเป็นประธานสร้างดอกบัวที่เริ่มสร้างดอกบัวก็อายุหกสิบเก้าปีท่านก็มรณภาพ องค์ที่สองก็ป่วยตอนนี้ไม่สบาย จึงขอบคุณคุณโยมที่มาเยี่ยมเยือนวัดสันติวนารามคือเรียกเอาสถานที่ตรงนี้ มาร่วมทำบุญ ถือว่าเราเคยมีบุญร่วมกันพระพุทธองค์บอกว่าไม่มีสิ่งบังเอิญในโลก เราได้มาเจอกัน เราได้มาสร้างกุศลร่วมกันแสดงว่าเราเคยมีบุญร่วมกัน เคยมีบุญกับสถานที่ตรงนี้เคยมีบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ดอกเตอรพระมหามารเราจึงได้มาช่วยเหลือเกื้อกูล บริจาคทุนเพื่อเป็น ปัจจัยในการดูแลท่านอาพาธตอนนี้ท่านก็พักอยู่ที่กุฏิเบอร์สี่ตอนนี้อาพาธท่านก็พักอยู่ที่นั่นแต่ก็ไปไปไหนมาไหนได้ต้องใช้รถเข็นพาไป ถือว่าปาฏิหาริย์ผ่าตัดสี่ครั้งไม่มรณภาพจนพระเถระผู้ใหญ่ชื่นชมว่าจิตใจของท่านดี ท่านก็ทนทนขนาดนั้นแหละสี่ครั้งไม่มรณภาพ คุณโยมข้ามมาหลายวัดตั้งแต่กรุงเทพนะใช่ไหมท่านจากกรุงเทพมาที่นี่ก็หลายวัด ผ่านมาหลายวัดแต่มาที่ที่ตรงนี้คือว่ามีบุญร่วมกัน ทางวัดจึงขออนุโมทนาขอบคุณกับคุณโยมทุกท่านที่มาร่วมสร้างทั้งกุฏิสงฆ์ด้วย มาเกื้อกูลวัดวาอารามมาให้ทุนการศึกษาเด็กนักเรียนวัดของเราเป็นสถานที่อบรมธรรมะ เป็นที่ฝึกปฏิบัติ พระกรรมฐานจะมีการสร้างพระกรรมฐานธรรมทายาททุกๆปี แล้วก็จัดงานปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมวันที่ สิบถึงยี่สิบ มกราคม เป็นการฝึกปฏิบัติธรรมทุกปี แต่นั้นก็จะมีอบรมเยาวชนบวชสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อที่จะสร้างศาสนทายาทไว้ในพุทธศาสนา เพื่อสืบต่ออายุพระศาสนา ถึงว่าแม้ว่าเราจะสร้างวัตถุมากมาย ถ้าไม่มีคนสืบต่อพระศาสนาก็คงจะไร้ค่า แต่เราสร้างพระที่มีเนื้อมีหนัง ทายาทที่มีเนื้อมีหนังเพื่อดูแลพระศาสนา คุณโยมได้มาบริจาคจตุปัจจัย บริจาคทรัพย์ภายนอกที่เป็นโลกียทรัพย์ ให้เป็นอริยทรัพย์ทรัพย์ภายใน เพื่อส่งเสริมพระศาสนา เพื่อคุณพระศาสนา บุญกุศลที่คุณโยมได้ทำคงจะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ติดตามคุณโยมไปทุกชาติทุกภพ ทางวัดก็ขออนุโมทนาสาธุบุญหลายๆนะคุณโยมเด้อ บุญกุศลอันใดที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำไว้ดีแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต แล้วก็ทำในปัจจุบัน ขอให้บุญกุศลทั้งหลายจงรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย เป็นบุญกุศลหนุนส่งให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย พลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คา ปรารถนาสิ่งใดถ้าเป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วไสขอความปรารถนาทั้งหมดทั้งมวล จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกประการด้วยเทอญ
สาธุ